เรานะ อันนี้ไซส์เล็กสุดแล้วของ Tefal
แต่ก็ยังใหญ่นะพูดถึงนะ
เออแต่มันจะแข็งแรงนะแม่ แม่ลองดูมันจับดูมันดูแข็งแรงกว่าอันเดิมนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลัว
สู้ๆไม่ลงมาดูเยี่ยหัวเลย
อันนี้ขนาดกี่ได้2 ลิตรเหรอโอ้โหเยอะนะเนี่ย
แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนดีกว่า ไปกัน